ผมใช้รถอันติส อันติสหนึ่งจุดแปดเอสนะฮะปีปีห้าแปด
ครับคุณทรงยศครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ไปเปลี่ยน หัวฉีดมันมีปัญหาไปเปลี่ยนหัวฉีดมาเนี่ยนะ พอเปลี่ยนแล้วมันมีอาการอย่างนี้นะ คือ จอดไว้ก็จอดยี่สิบนาทีนี่สตาร์ทตั้งสามสี่ครั้งมันติดนะ
ครับผมครับ
แล้วผมเขาเอารถเข้าศูนย์ใช่ไหมไปให้เขาเช็ค เขาเช็คก็บอกปั๊มติ๊ก แรงดันปกติ
ครับ
หัวฉีดแรงดันปกติ
ครับ
คือทุกอย่างปกติหมดเลยเขาบอกแนะนำให้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนหัวฉีดใหม่
อืม ก็หัวฉีด
แล้วหัวฉีดมันวิ่งไม่มีปัญหานะมันไม่มีปัญหาอะไรเลยวิ่งไม่มีกระตุกไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่ไม่หัวฉีดคุณทรงยศเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ใช่เหรอ
เขาเพิ่งเปลี่ยนมาแต่เข้าศูนย์ให้เขาเช็คไงว่าทำไมอาการรถเป็นอย่างนี้เขาก็เช็คหมดเลยนะ
ได้ ไม่ใช่คุณคุณทรงยศเพิ่งไปเปลี่ยนหัวฉีดมาไม่ใช่เหรอฮะถูกไหม
อันติ ครับ นี่ผมเปลี่ยนอยู่ข้างนอกนะเปลี่ยนอยู่ข้างนอกไม่เปลี่ยนที่ศูนย์
อ๋อไปเปลี่ยนอู่นอกแล้วใช้อะไหล่แท้ไหม
ก็อะไรมันก็ คือที่ศูนย์เขาบอกว่าเหมือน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 ของเขาหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อ้าวแล้วก็ก็ไม่จบสิครับถ้าคุณเปลี่ยนคือคุณเปลี่ยนอะไหล่จากอู่ข้างนอกที่ไม่ใช่ศูนย์บริการใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ก็คือเปลี่ยนหัวฉีดนะแล้วศูนย์ที่อู่ข้างนอกเนี่ยเขามีรับประกันให้ไหมครับ
เขาจะให้เขาไปเช็คแต่ผมก็ไม่กล้าให้เขาดูแล้วเพราะว่ามันไม่ไว้ไม่ไว้ใจแล้วฮะ
ไม่ฮะคือการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยนะครับเวลาเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยทุกที่นะครับเวลาถ้าเป็นอู่มาตรฐานนะมีห้อยเกินสองตัวสามตัวขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นอู่มาตรฐานแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เวลาเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยเขาจะแจ้งกับเจ้าของรถก่อนว่าหนึ่งใช้อะไหล่แท้หรืออะไหล่เทียม
ครับ
หรืออะไหล่มือสองนะครับในการเปลี่ยนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยต้องสอบถามให้ดีแล้วก็จะมีการรับประกันให้ด้วยเวลาเขาออกใบเสร็จรับเงินให้เนี่ยเขาจะมีการรับประกันด้วยหนึ่งปีหกเดือนสามเดือนห้าเดือนเจ็ดวันสิบห้าวันเขาจะมีชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณเพิ่งไปทำมาเนี่ยนะครับแล้วคุณไม่ได้กลับไปที่เก่าแต่คุณไปอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งเขาตีเปลี่ยนหัวฉีดอีกคราวนี้คุณจะเสียค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนสิครับในเมื่อคุณเพิ่งเปลี่ยนมา
ครับ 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 ครับ
ผมคิดว่าคุณกลับไปที่เก่า นะครับแล้วให้เขารับผิดชอบให้ตรงจุดนี้แต่ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่รับผิดชอบให้ ก็ อาจจะต้องดำเนินการแจ้งความแล้วนะเพราะถือว่า ซ่อมไม่จบแล้วก็มาคิดตังค์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ มันต้องคุยให้ชัดเจนนะ
ตอนนั้น เขาเขาเขาก็รับผิดชอบนะเขาบอกให้เอารถไปแต่ว่าต้องมาเช้าหน่อย
อืมนั่นแหละคุณทรงยศกลับไปทำตามที่ที่เขาแนะนำดีกว่าเพราะว่าคุณเพิ่งเสียสตังค์มาน่ะนะฮะโอเคครับคุณทรงยศนะโอเคครับ
ใช่ไหม